10 เหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรแคร์ความคิดของคนอื่นจนมากเกินไป อย่างแรกเลยชีวิตมันเป็นของเรา มันไม่ใช่ธุระอะไรของคนอื่น คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์คิดอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ ตัวเราเองก็เหมือนกันครับ ความคิดของคนอื่นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนหรือคุณค่าในตัวเราได้ เว้นเสียแต่ว่าเราจะยอมให้เขาทำ 2. พวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา เราเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ได้ดีที่สุด 3. สิ่งที่ใช่สำหรับคนอื่น อาจจะไม่ใช่สำหรับเราก็ได้ เข้าใจอย่างนี้นะว่าความคิดเห็นของคนเรามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของคนอื่น มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่แย่สำหรับเราก็ได้ 4. การไปกังวลสิ่งที่คนอื่นคิด มันจะทำให้เราล้มเลิกในการทำตามความฝันของเรา เพราะถ้าเรามัวกังวลกับความคิดของคนอื่นนะ เราจะไม่มีทางไปถึงที่ที่เราฝันไว้ได้เลย 5. ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับตัวเราไม่ใช่คนอื่น เวลาเราทำอะไรลงไปแล้ว เราต่างหากที่เป็นคนรับผลของการกระทำนั้น แล้วจำไว้เลยนะครับว่าเวลามีคนมาแนะนำหรือสั่งให้เราทำอะไร มันไม่ใช่พวกเขาหรอกที่จะต้องไปแบกรับกับความเสี่ยง แต่เป็นตัวเราเองต่างหาก 6. ความคิดของผู้คนมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ จนไม่สามารถมีตัวตนที่มันเจาะจงโดยเฉพาะได้เลย เพราะฉะนั้นความคิดหรือมุมมองของคนมันเลยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความคิดของคนอื่น มันก็เลยไม่สำคัญกับความคิดที่แน่วแน่ของเราไง 7. ชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่จะมาใส่ใจไอ้เรื่องพวกนี้ เรามีชีวิตเดียว ครั้งเดียว ชาติหน้าเกิดมาหรือเปล่าไม่รู้ ดังนั้นชาตินี้ใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุดเถอะ แล้วใช้ชีวิตโดยไม่ต้องไปกังวลกับความคิดของคนอื่นด้วยนะ เพราะหลังจากที่เราประสบความสำเร็จ เราอาจจะไม่ได้เห็นคนพวกนี้มาพูดพึมพำให้เราฟังอีกต่อไปแล้ว 8. ทำอะไรไปก็ได้รับผลอย่างนั้น คนส่วนใหญ่อะหลงทางเพราะต้องการได้รับการยอมรับจากคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องไปเอาใจคนคนนั้น โดยการไปเอาความคิดของเขามาทำแต่อย่าลืมนะ พฤติกรรมที่เราทำเพื่อให้คนอื่นเขาชอบใจ มันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คนอื่นไม่ชอบเราได้ 9. คนอื่นเขาไม่ได้ใส่ใจเราอย่างที่เราคิดหรอก เอาความจริงนะ คนเราไม่ได้สนใจเรื่องคนอื่นมากขนาดนั้น ถ้าพวกเขาจะสนใจ เขาก็สนใจเพียงแค่ว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวเขาหรือเปล่า และ 10จำไว้ให้แม่น มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้ทุกคนพอใจ แล้วคนแรกที่เราควรจะทำให้เขาพอใจมากที่สุด นั่นก็คือตัวเราเอง ความคิดคนอื่นมันอาจกลายเป็นภาระของเราได้ ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับมันมากเกินไป จนทำให้ลืมไปว่าตัวเราคิดยังไง ปลดปล่อยตัวเองจากความคิดความต้องการของคนอื่นซะนะครับ เราจะได้ค้นพบตัวเราเห็นโลกมุมใหม่แล้วเป็นอิสระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย